รอใครอยู่ครับ
รอเพื่อนค่ะ
ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ มีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
สนใจเป็นแฟนคนแปลกหน้าสัก10 นาทีไหมพี่ให้500
ได้
โอเคงั้นมานี่คนแปลกหน้าครับเรารู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักครับ
พี่ให้คนเป็นแฟนกันมาหลายคู่แล้วเขาเดินกันปกติมากยกเว้นคู่นี้คู่นี้ใส่หมวก นี่ค่า challenge แต่ก่อนเริ่มติดตามอยู่หรือเปล่า
ติดตามค่ะ
ไหน
โชว์เลย
กดติดตามอยู่เอา500ขึ้นมา
ฮะ
ฮะ
บวกอีก500เป็นคนละพันป่ะเอ้าใส่หมวก พร้อมปะล่ะ
พร้อมครับ
ไม่เชื่อ
จ่าเตง
เริ่มเลย10 นาที
ไปไหนอะ
อยากทำอะไรอะยืนเต้นอะยืนเต้นอะ
เต้นอะไรไปไปไปเยอะเยอะเยอะเฮ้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 
ไปไปดีกว่า
ไปเบฟไปซื้อน้ำกัน
อันนี้ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อพิวครับ
โอ้เบฟพิวนะ
เบฟพิว
ชื่อฮาร์ดนะเบฟอยากกินอะไรอะครับ
กินน้ำแตงโมไหมเบฟ
หวานปกติไหม
หวานปกติว่าเราหวานเย็นแล้ว
โอ้เบฟเรียนที่ไหนครับเนี่ย
เขาเรียนอยู่รังสิตเบฟ
เอ้าที่เดียวกันนะนี่
ว้าเนื้อคู่
เรียนคณะอะไรครับ
เราเรียนนิติเบฟเบฟเรียนอะไร
เราเรียนนิเทศครับแล้วกฎหมายนี่มีกฎไหนห้ามไม่รักวะครับ
อือหือ
เป็นไงอร่อยไหม
สดชื่นมากเลยเบฟ
เรามีท่าหนึ่งมาสอน
ท่าอะไร
ถ้าสมมุติว่ามันอร่อยเนี่ยเบฟต้องทำอย่างนี้นะ
มือเหรอ
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
เบฟชิมไหมแต่เขาป้อนเบฟ อร่อยไหมเบฟ
เอาเรื่องอะเบฟ
อะไรเบฟ
วันนี้มา
ชอบคนเสี่ยวปะ
ก็เสี่ยวได้แต่เสี่ยวขออีกหมึงมุก
มุกอะไรดีอะทีนี้
เต้นก็ได้เราเดินเราเต้นไปเรื่อย
เบฟรับได้เหรอถ้าเราเต้น
เรารับได้เราชอบคนเต้น
แน่ใจนะ
จริง โอ้หัวกูเบฟ
เออขอโทษขอโทษขอโทษเบฟชอบคนเตะบอลไหม
ไม่ชอบอ่ะ
เราคนเตะบอลนะดิ
ตายแล้วงั้นเราชอบก็ได้มาดูชุดบอล
นี่
สีนี้ไม่ match เลย
จะได้อันไหนที่เบฟเลือกให้ก็ใส่
ใส่แล้วเต้นไปด้วยเบฟต่อไปเอ๊ะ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 
แป๊บนึงเบฟปวดขา เบฟดูหน่อย
เอาเรื่อง
แน่นอน
หมดเวลาแล้วบอกเลิกใครอยากจะบอกอ่ะ
งั้นเราบอกเอง
เอา แม่งคิดมาก่อนแล้ว
โอเค
แต่ว่าเรากับเบฟไปกันไม่รอดหรอกเราพอกันแค่นี้เถอะพอกันแค่นี้เถอะ
จนไม่เห็นกับตาจนมาใจมาเจอ
จังหวะร้องนี้เต้นไปด้วยทั้งคู่เลย
ว้าวเขาว้าวมาใจ จมมาพาจังจังสิ่ง
เอาจริงนะมึงไม่น่าเลิกกัน ก็ไปฝากวางให้หน่อยครับ
PNP_HEART ครับหรือ TikTok ก็ได้นะครับน้องธนพลใจเย็นครับ
picha.ig ค่ะแล้วก็ฝาก TikTok หนูชื่อพิวฟางค่ะ
เรื่องนะอย่าลืมนะ